สุขสบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่ฮักแพง บ่ว่าจะเป็นทางไทยหรือว่าฝั่งลาวเฮาก็ดีเนาะ อยู่ทุกหม่องทุกบอน คลิปนี้จะนำเสนอกับงานศพในหมู่บ้านของเฮาเนาะ หมู่บ้านน้ำมงเมืองไชยภูทองแขวงสะหวันนะเขต เฮาก็จะเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งเนาะงานศพกำลังจะเคลื่อน ศพออกมาเนาะ ก็มาซอยงานศพเพิ่นพี่น้อง เสิร์ฟข้าวปลาอาหารแล้วก็ ล้างถ้วยล้างซ้ำหากะแล้วเนาะปลาเมาก็หากะ สิได้ <coughs> เก็บภาพบรรยากาศให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชม ก็จะเป็นลูกเพิ่นเองเนาะลูกของผู้เกี่ยว หน้าบ่าวคำละเนาะคนผู้เสียชีวิต แล้วก็มีลูกมีหลาน แล้วก็หมู่บ้านเฮาเองเนาะซอยเหลือกัน เมื่อนี้เมื่อนี้ออกงานรัวๆกับเมื่อยแน่พี่น้องป้าเมาจนอยากเสียงเผา เพราะว่า เร่งล้างจานเนาะยันบ่ทันล้างจานโกงบากใหญ่กับสาวลาวเนาะ สาวลาวแล้วก็มีพี่น้องอยู่ สี่คนพากันล้าง เร่ง แล้วก็แล่นไปเอากล้องน้ำสาว แพงเนาะเพื่ออยากได้ภาพบรรยากาศ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชม
อยู่นะไอ้คำอ่อนเด้อ
ในหมู่บ้านของเฮาว่ามีงานหยังแหน่เฮ็ดหยังแหน่หันนะ เนาะ
บ้าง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 เนี่ยครู
หลังจากที่เอาศพเคลื่อนออกไปเนาะทั้งแม่เฮือนกะสีกวดเนาะพี่น้อง กวดออกไป เฮ็ดตามมันฮีตของประเพณีเฒ่าแก่โบราณเฮาเพิ่นเคยเฮ็ดกันมาหมายถึง กวดสิ่งที่ว่าความเจ็บความไข้เนาะบ่ให้มีมาอีกเพิ่นว่า เนาะ ผู้ไปก็ขอให้ไปดีขอให้ขึ้นสวรรค์ชั้นฟ้าเพิ่นว่า เนาะให้สงบสุข เพิ่นก็สิกวาดน้องเนาะสิ่งที่บ่จบบ่งามเพิ่นว่า ความเจ็บความไข้โรคภัยไข้เจ็บนั่นแหละเอ้า พี่น้องมัวตั้งแต่ว่าผู้กวาดท่านแม่นไผอันนี้ <laughs> สาวลาวหลังจากที่พากันล้างจานซอยกันแล้วก็มาโอ้ยขนาดเลยพี่น้องแนวโกยได้สาวลาวเจ้าคือเอามือหยวมมือหยวมบ่ทันใจเจ้าติ กระทันหันว่าซั่น สาวลาวเร่งเร่ง เร่งอย่างใหญ่
ตามฮีตามคลองเขาเจ้า
เอาฮื้อขึ้นตี้อ่ะนะ เออฮื้อบ่ได้เอาแนวโกยบ่เห็นหาแนวโกยบ่เห็น
ไปไปปวดแห้งไปไปไป
เออเออ
ลบแล้วจันผิดเด้อ
เมื่อนี้ป้าเมา ป้าเมาขึ้นมา หอพระเมมเลยพี่น้อง โอ้ขึ้นมา อ่า ลงศพเลยเนาะอยู่หน้าลงศพเลย ขึ้นโหลดน้ำเพิ่นเลยเนาะพี่น้องพอมื้อนี้ป้าเมาเมื่อยหลายอย่างบ่ไหวแล้วว่ะ เว้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเด้อหิวน้ำ เร่งเฮ็ดเวียกหลายมื้อนี้ เด้อเอ้ย เอาไว้วานอยู่ป่าซ่าแน่เด้อ พิธีจูงเนาะพี่น้องเนาะ พิธี ศพ พี่น้องเอ้ยให้ปะไทยเคยเท่าหวานพ้นหาแก้ว ยังบ่เคยหวานจักเทื่อ ตอนป้าเมาจับภาพนี่ป้าเมาสิอยู่อัน อยู่น้ำหลดที่แก่ซบเนาะพี่น้องเนาะก็เลยได้ภาพแบบนี้เนาะ อันนี้ก็เป็นบริเวณป่าซ่าเนาะ ป่าซ่าบ้านน้ำมงเมืองไซภูทองแขวงสะหวันนะเขต อันนี้ก็จะเป็นภาพด้านหน้า นี่แม่ขาวแล้วก็ซัมมาเนนเนาะจูงศพ แล้วก็หวานพ้นหาแก้ว ก็มีข้าวตอกเนาะพี่น้อง ข้าวตอกแตกเนาะ ขัวเข่าที่เบิดยางตายแล้วระบอกขึ้น ความหมายของคนเฮาก็ตายแล้วก็บอกขึ้นเนาะพี่น้อง คือความหมายคือกันกับข้าวตอกแหละเนาะขัวแล้วระเบิดยางแหละ สิเอาไปหว่านเป็นกระปุกก็บ่ได้แล้วเพิ่นว่าเนาะสำหรับห่างกายของคนเฮาอะนะ ก็สิเหมือนข้าวตอกแตกนี่แหละพี่น้อง อันนี้ก็จะเป็นทางเขาเนาะพี่น้อง ภาพบรรยากาศ เสิร์ฟน้ำเพิ่นว่าเสิร์ฟน้ำ บริเวณด้านหน้าก็สิมี เสิร์ฟน้ำส้มน้ำดื่ม นี่ก็เขามาฮอดบริเวณป่าซ่าแล้วเนาะพี่น้อง เขามาฮอดภายในแล้วก็สิคุ้นเคยกันเนาะ เพราะว่า ได้ชมคลิปวิดีโอหลายๆคลิปแล้วที่เขามาในป่าซ่านี่เนาะ ถ้า เอฟ ซี ผู้เขามาใหม่ก็สิยังบ่บ่คุ้นเคยหั่นแหละเนาะแต่ เอฟ ซี ผู้เก่านี่เพิ่นคุ้นเคยแล้ว อ่ะหลังจากนั้นก็สิเอาศพลง มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะพี่น้องป้าเมาก็ลงจากรถแล้วก็ขอเก็บภาพบรรยากาศตอนเคลื่อนลงเนาะ ตอนยกศพ ลงมาจากรถ ก็สิได้เอาไปวาง วางไว้หมองพื้นพ่นเนาะพื้นที่หาไว้พ่นเนาะไปเฮาก็สิไปเบิ่งไปชมกันเลยเนาะพี่น้อง ไปเบิ่งกันเลยมองว่างพื้น
แม่นละ
นี่แหละพี่น้อง ประเพณีบ้านเฮากะสิเป็นแบบนี้ หาพื้นเลี้ยงไว้เป็น
ไม่เรียนล่ำ
ไม้เลี้ยนลำ พื้นนี่กะสิพื้นนี่กะสิเอามาแต่ทางอื่นพี่น้องเพราะว่าปราสาท ของบ้านเฮานี่มันมีแต่ต้นไม้น้อยเนาะต้นไม้ใหญ่มันเบิดแล้ว แล้วก็หาพื้นทางอื่นมากองไว้เฮ็ดไม้เลี้ยนลำแล้วก็ วางศพเนาะ
เอาเก้าบ่ เอามันเยิน
อ่ะซอยกันเนาะ ก็สิมีลูกมีหลานซอยกันแล้วก็มี มีหน่วยอัน ที่เพิ่นขายโลงศพเนาะเพิ่นก็บริการ บริการเหียบห้อยซอยเรือกัน อันมันจากเดืองไหมตัวเครื่องกลางหะเนาะพื้นนะ เบิ่งแน่นะบ่าว คลิปนี้ก็เบิ่งยาวๆแน่เนาะพี่น้องเบิ่งยาวๆแน่ คนก็หลายพี่น้องเอ้ย อ่ะเบิ่งสำนีก่อนเนาะพี่น้องเนาะวิธีวาง อ่ะหลังจากนั้นแล้วก็ประกอบลงอ่ะประกอบลงเข้าไปพี่น้อง วางศพแล้วก็ประกอบลงเข้าไป ฝนก็ตกโปรยไปพี่น้องฝนตกลีน
ใจอันนั้นแหละแม่ตาบ่มีที่เขา
เคยเฒ่าเป็นผู้วานนั่น <laughs> ไผไผปัดให้อันเคยเฒ่าไปวานพ้นหาแก้วนะพ่อใหญ่ติ
สบายดี
โอ้ยใช่ร้านเคยอีก
ใช่แล้ว
คือฉลาดแท้
คนใหญ่เด้อคนใหญ่พ่อคนใหญ่เลย
ว้าพ่อใหญ่พามนี่บ่อยากหวานใส่ร้านเคย
ให้ลูกให้หลานใส่เห็ด
<laughs>
หาไว้คนใหญ่พ่อเขาเห็ดเด้อฮัดไว้
ฮัดไว้เนาะ ฮัดไว้
ขาก็ได้ เก็บอย่างเดียว
เออ
ได้พ่อแม่พี่น้องผลงาน
ได้ยัง
ผลหาแก้ว
<laughs> ได้พ้นหาแก้ว
ผลภาพเป็นผู้วานผู้ขาวเป็นผู้เก็บ ไพ่แน่บอก
พิธีสูตรกันแล้วแล้วพี่น้อง เก็บภาพไว้บ่ทัน พักเบรกกินน้ำพี่น้องบ่ทันซ้ำ
นั่งจากน้ำ
เลยบ่ได้ภาพตอนเพิ่นสูตรซ้ำ
เอาเอาเอาหนักกันแล้ว
<laughs> โอ้ยมีหาอีกผู้โยกน้ำก็จักจังใด สูตรเยี่ยมห้อยแล้วก็ สิเตรียมพิธีวางเพลิงติเนาะบาดนี้เนาะ
นะเยี่ยม น้ำยาเด้อ
เตรียมยังยาเด้อเตรียมยังยาเด้อ
นั่งลงไอ้ตัว
นั่งลงเด้อนั่งลงเด้อ
อ่า เยี่ยมยาดนำยาทาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกปปติ อิชิตังปาจิตังตุมังคิปเมวะสมิสันตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนรโสยาธามณิโชติราโสยาธา โยวิวาสันตุสัพพโรโควินาสันตุมาเตภวันวันตรายโยสุขีติกายุโกภวาภิวาทนาสีลิสนิจังวุฒาปัญจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง อารังยานามาทาสิมิอากาสิมิยติมิตาสังฆจามิเปตานังภาคีนังทัสสะมุเขกตามานุสารัง โอวายาวัญญาปาริเทวานานาตังเปตานามัทายาเอวังติทันติยาตาโยอายัญจโกตากินาทินาสังฆมิสุปาริทิตาติคารตังอิตายาสัทธนาโสอุปกปติโสยติธัมโมอายังอิโตเปตานาปุสาจักตาอุราราภารัจจภิกขุนามานุปาทินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนาปทันติ
ตอนต่อไปกะ มีสูตร สูตรทำพิธีเหียบห้อยแล้ว ให้พรเหียบห้อยแล้วหยาดน้ำเหียบห้อยแล้ว ก็จะเป็นพิธีวางเพลิงเนาะพี่น้องเนาะ พ่อใหญ่พาม มันก็ถวาย มันก็ถวายธูปเทียนเนาะ โอ้ยข้าน้อยกะ
บ่ได้ล่อบ่ได้เมื่อเลยบ่นี่ บ่ได้ล่อบ่เมื่อเลยบ่ เลยแล้ว
เนาะ ก็สิเขาไปวาง ขั้นตอนทำอิฐก็สิเป็นพระสงฆ์ไปวางก่อนเนาะ ที่สองก็จะเป็นแม่ขาวเนาะ ที่สามก็จะเป็นชาวบ้านเฮาเอง ป้าเมาก็สิเข้าไปว่างก็เด้อ
ถูก เอาโลด <laughs> เอาไปเอามันก็จะเอาให้เอาให้กัน
โอ้ยน้ำทางคอย
ฟังพี่นางโอ้ยพี่นาง
น้ำทางเป้าคอย
โอ้ยพี่นาง
อุ้ยคือเห็ดจังสัน
มือเฮาค่ะ
ดึง
ไปดอกไม้ก่อนเรื่องดอกไม้
ไปพิธีวางดอกไม้ธูปเทียนเนาะ ขอให้สงบสุขเด้อไปสู่สุคติ
เออ โอเจเลย
ก็ไรไข่ดาวจ้ะ
ผู้คนกสิผู้ออกผู้เขาเนาะพี่น้อง
หนึ่ง
ยัง ออกทำแม่นะพวาน พิธีวางเพลิง กันแล้วเนาะพี่น้องแล้วเป็นที่เหียบห้อย ชาวบ้านเฮากะสิกลับเมื่อกะสิเหลือแต่ ญาติพี่น้องเนาะสิ ขาคุ้มไฟบางเนาะพี่น้องเนาะ กะสิค่ำพุ่นแหละจังสิได้เมื่อเนาะ ญาติพี่น้องของเพิ่น ส่วนชาวบ้านเฮากะสิได้เดินทางเมื่อ เมื่อเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
แม่กิ่งบ่เมื่อบ่
เมื่อ
หรือสิยังถาเบิ่งก่อน
ไปเมื่อ
ประดำ
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทั้งหลายผู้อยู่ไกลอยู่ไกล มื้อนี้ก็มาส่งสการพี่น้องเอ้ย
ไป
ปีนี้เขาภาษาดูขนาดปีนี้จักสิเป็นจักเถื่อเลยหาเถื่อหกเถื่อเลย
โพดได้เนาะ หลายเถื่ออีหลีปีนี่ อ่ะคลิปนี้ก็จะขอจบเพียงสำนี้เนาะพี่น้องเนาะพอสิจบก็มาจบด้วยน้ำหอมพี่น้องน้ำมนต์ ให้ล้างหน้าล้างตาเพิ่นว่า
นี่ไง
ใครออกมาแต่ป่าก็ให้ล้างหน้าล้างตา เนาะ <laughs> มามา
เมื่อไปส่องหารถใหม่
<laughs>
ว่าจะเมื่อไรก็แต่ไม่มาเลย
มาฮอดเป็นที่เฮียบห้อยพี่น้องป้องปลายจะแม่นเมื่อยมือนี่เหย้าอักลากสองมือเลย
สบายดีพี่น้อง
เมื่อวานนี่ก็เบิดมือมื่อนี่ก็เบิดมือ
ย่างและเฮาย่างหลัดนี่นะเฮาจนเมื่อย
อืม พูดผู้ยางละทงก็มี
ให้แต่ไปเอาคันมัน
ผู้ขานี่นั่งหลุดมาแล้วขาไปก็นั่งหลุดขามาก็นั่งหลุด คลิปนี้จบเนาะพี่น้องเนาะ
บอกขายแล้ว
ขออวยใจให้พรพ่อแม่พี่ปานอาที่เขามาเบิ่งมาชมจงมีสุขภาพแข็งแรง มั่งมีสีสุขอายุมั่นขวัญยืน คลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า จบคลิปสำบายดีสำบายดีรัวๆยาวๆมาแต่ป่าสะพุทธคาไปปะ